สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขา กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มีที่ตั้งอยู่ ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คุณณัฐมน พรหมมาก และมีคณะกรรมการดำเนินการดังนี้ สถานภาพสมาชิกแม่บ้านของหน่วย แม่บ้านของหน่วยมีจำนวน หนึ่งร้อยหก คน แบ่งเป็น พักอาศัยภายในบ้านพักของหน่วย จำนวน สามสิบ คน และพักอาศัยภายในนอกหน่วย จำนวน เจ็ดสิบหก คน ได้มีการดำเนินการเพื่อสนับสนุนนโยบายสมาคมแม่บ้านทหารบกในการดูแล ยกระดับคุณภาพชีวิตของครอบครัวกำลังพล เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพ และประโยชน์ต่อประเทศชาติในส่วนรวม โดยมีการดำเนินการที่สำคัญดังนี้ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการร่วมถวายพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสต่างๆ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ได้ร่วมการถวายพระเกียรติ การดำเนินการเต็มไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ในโอกาสสำคัญต่างๆ การดำเนินงานตามโครงการหลักของสมาคมแม่บ้านทหารบก หก โครงการนั้น ปัจจุบันสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดำเนินการอยู่ สาม โครงการคือ หนึ่ง โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม สอง โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม สาม โครงการศูนย์การเรียนรู้ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกแม่บ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมกลุ่มกันสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านกองพลทหารราบที่ สิบห้า สาขารหนึ่งห้าสาม พัน สาม ซึ่งมีการผลิตกล่องทิชชู่เสื้อลายพราง โดยกลุ่มได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี และได้รับคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อประดับ สาม ดาว จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ปัจจุบันช่องทางการจัดจำหน่ายคือ ร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สี่ ร้านค้าแบ่งปันกองพลทหารราบที่ สิบห้า และการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากนั้นทางกลุ่มยังรับผลิตตามออเดอร์จากหน่วยงานทหารพื้นที่อื่น และหน่วยงานที่ต้องการกล่องทิชชู่ตามเครื่องแบบของหน่วยงานนั้นๆ โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ได้จัดให้มีการจัดคัดแยกขยะ และรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสิ่งแวดล้อมภายในหน่วยเป็นไปด้วยความสะอาดเรียบร้อย และไม่มีปัญหามลพิษ ทางหน่วยได้จัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อให้ครอบครัวกำลังพลมีจิตสำนึก และแรงจูงใจในการคัดแยกขยะ และรักษาสิ่งแวดล้อมภายในหน่วย โครงการศูนย์การเรียนรู้ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ได้เข้าร่วมกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ โดยหน่วยได้จัดทำเป็นศูนย์สาธิตในการน้อมนำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถนำไปประกอบอาชีพ และเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ขอขอบพระคุณ สมาคมแม่บ้านทหารบก ที่ได้ให้แนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลของหน่วย ซึ่งหน่วยได้นำมาปฏิบัติและต่อยอดความเป็นโครงการต่างๆ ที่ได้นำเสนอในข้างต้นแล้ว หน่วยมีความมุ่งมั่นว่าการสนับสนุนต่างๆ ทั้งทางด้านความรู้และทุนทรัพย์นั้น เป็นการมอบโอกาสขวัญกำลังใจให้กำลังพลและครอบครัว ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขตามสภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบัน อันเป็นผลส่งให้กำลังพลมีขวัญและกำลังใจที่ดี สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มความสามารถ เพื่อตอบสนองการปฏิบัติภารกิจให้กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกๆโอกาส ดั่งคำขวัญที่ว่า เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ดิฉัน นางณัฐมน พรหมมาก ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ